นี่เจยุ้ยกาแฟขาวก่อนตาโบขาดปีนเสาไฟฟ้ามันใช้การดีมากเลย มันขายดีมากเลย เราต้องมีผลิตภัณฑ์ต่อไป
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยค่ะ ทางเจ้เตรียมทุกอย่างไว้ครบหมดแล้วจ้า
โอ้แจ๋วว่าแต่มันเป็นไงเหรอ
แค่นั้นยังไม่พอค่ะ แถมได้พรีเซนเตอร์ที่เข้ากับแบรนด์เรามากๆเลยค่ะ ดังนั้นขอเชิญพบกับ
มาคอฟฟี่ ดีดดี 24 ชาติ การันตีโดยโวขาดปีนสถานีอวกาศ
แล้วมันจะไปปีนทำสากอะไรวะน่ะ ก่อนจะไปปีนมึงปีนไปได้ยังไงก่อนเฮ้ย
ขอเชิญทุกท่านพบกับพรีเซนเตอร์หลักของเราโวขาด
นี่ใครในพุ่ม
และนี่คือการโปรโมทร้านคู่แข่งของเรา เพจพ่อมด Clever Pay เติมเกม สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้น เติมได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง ถูกกว่าเติมเองแบบ 100%แถมเปิด 24 ชั่วโมงด้วย
อุ๊ย แต่ของเราอะดีดดี24ชาตินะชนะขาด
สินค้าของเรานั้นจะทำให้ทุกเช้าของทุกท่าน
แล้ว
เป็นเช้าที่สดใสพร้อมบวกได้เสมอ
ใครในพุ่ม อ้าวใครในพุ่มออกกูเอง
ช่วงนี้สนับสนุนโดยมาคอฟฟี่ ดีดดี 24 ชาติ ตายแล้วฟื้นตื่นมาดีด
ธุรกิจขายโลงเจ๊งยับก็คราวนี้แหละมึงเอ้ยนี่กูนี่พุ่มโอ๊ยกูไม่อยู่ในพุ่มแล้ว
สินค้าของเราจะทำให้ทุกท่านนั้นสดใสกระปรี้กระเป๋าพร้อมวิ่งรับในยามเช้า
ตำรวจโอ้ป้อมโอ้ป้อมกูดูดป้อมซะบ่โอ้
อีกหน่อยไหม อย่า
ตำรวจโอ้ตำรวจโอ้โอ้หยอดโอ้มึงเป็นสายตำรวจอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยคลิปอ้าวอ้าวอ้าวคลิปที่กูตายคาป้อมเนี่ย
ช่วยด้วย ตำรวจช่วยกูด้วย
ช่วงนี้สนับสนุนโดยมาคอฟฟี่ ดีดดี คลิปดีตาย
เขาเรียกว่าแจกเวลให้คลิป
สินค้าของเราจะทำให้คุณสดใสพร้อมรับเช้าวันใหม่พร้อมกับเพื่อนใหม่ในทุกๆเช้า
ครูอยู่ไหนวะ ตำรวจ ว้าว สายตำรวจโอ้ยโอ้ยสายตำรวจสายตำรวจชัวร์เลยแบบนี้โอ้
อะไรของมึงเนี่ย
สินค้าของเราพร้อมที่จะเพิ่มพละกำลังให้กับทุกท่านดังสโลแกนที่ว่าเครื่องฟิตสตาร์ทดีดง่าย
ไม่ตำรวจโอ้ยใครนี่พวก ไม่ใครนี่พวก โอ้ ย โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้วใครนี่พวกโอ้ยใครนี่พวกโอ้ยโอ้ยตำรวจโอ้ยสายตำรวจสายตำรวจโอ้ย
ช่วงนี้สนับสนุนโดยมาคอฟฟี่ พกสะดวกจนตำรวจเรียกหา
เกมไม่เกมก็ข่าวนี้แหละมึงเอ้ย
หากว่าคุณกำลังเหนื่อยล้าจากการทำงาน
ใครพวกไว้ใครวะใครเนี่ยพวก
ใช้สินค้าของเราสิครับรับรองดีดได้
อะไรวะ
ดีดดีพลังงานเต็มเปี่ยม
ใครเนี่ยพวกช่วยด้วย ใครเนี่ยช่วยด้วยอะไรของตำรวจเอามาดิพูดเลยตอนนี้โอ้ยตำรวจ
มากเลยถ้าจะดีดดีขนาดนี้ขนาดฟอร์เรนยังไม่กล้าเข้าเลยนะช็อตเมื่อกี้
ไม่ว่างานจะหนักขนาดไหน
ใครเนี่ยพวก
อากาศจะร้อนแค่เพียงใดขอแค่ใช้สินค้าของเรารับรองหายเป็นปลิดทิ้ง
โอ้ยใครเนี่ยพวก โอ้ยป้อมป้อมป้อมโอ้ยดูป้อมซะบ่โอ้ยกูอยากปีนเสาไฟฟ้าโอ้ยปีนป้อมโอ้ยอยากปีนไปหมดเลย
ช่วงนี้สนับสนุนโดยมาคอฟฟี่ ดีดยันเงา ป้อมเขาเล่าดีด
โอ้โหของเขาดีจริงขนาดเงายังดีแต่คิดดูนี่ใครเนี่ยปุ๊บ
หากคุณกำลังเผชิญปัญหาหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าที่การงาน สภาพอากาศหรือกระทั่งเพื่อนร่วมงานที่ใช้การไม่ได้
ใครเนี่ยปุ๊บ
เฮ้ย
ใช้สินค้าของเรา รับรองเราจะช่วยท่าน
โอ๊ยอย่า
กาแฟของเรา
มาแล้วขนาดคนภาคยังหลุด คิดได้ไงว่าตายแล้วฟื้นตื่นมาดี ว่าขาดเพียงสถานีอวกาศ คนปกติเขาคิดได้เหรอวะ
และสำหรับคุณผู้ชมอยากให้มี EP ต่อไปขอ 5,000 ไลค์นะครับเพราะภาคเจ็บคอชี้หายเลย
ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกนกกระจอกจะเข้ารังหรือไม่
ใครในป้อมใครในป้อม
สินค้าของเราก็ให้ประสิทธิภาพที่เต็มที่
โอ๊ยใครในป้อมโอ
ดีดได้ดีดดีแถมฟรี24 ชาติ
๊ยวะเนี่ยตำรวจ
ไอ้นี่ก็เข้าป้อมอย่างเดียวเลยเฮ้ย
ช่วงนี้สนับสนุนโดยมาคอฟฟี่ออกฤทธิ์นานเติบดีดยันเกิบเปิดพิสดาร
โอ้โห ดีดยันเกือบในภาษาอีสานแปลว่ารองเท้า
สินค้าของเรามีดี
นี่ใครในพุ่ม ใครในพุ่มโอ๊ยใครในพุ่ม
ดิจิตอล
ดีดยันเกิบ
ดิจิตอล
ตำรวจ
ดิจิตอล
ตำรวจ
ไม่รู้ว่าคนอื่นขำหรือเปล่าแต่กูขำมุกตัวเองแล้ว ดีดยันเกิบ
ไม่รู้ว่าทางบ้านจะขำกับมุกหรือเปล่าแต่ที่ได้เจ้าของมุกมันขำก่อนแล้ว
ทุกปัญหามีทางออกแต่ถ้าคุณไม่มีทางออกก็ออกทางเข้ามันไปเลยและกาแฟของเราพร้อมให้คำแนะนำคุณสำหรับสิ่งนั้นแถมให้ฤทธิ์และก็การดีดที่ดีดังนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้
กูดีจนเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ยโอ๊ยดีดิจะบ้า โอ๊ยใครในป้อมโอ๊ยเอ้ยมีใครในพุ่ม โอ๊ย โอ๊ย อะไรกูดีเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ยโอ๊ยโอ้โห โอ๊ยโอ๊ยดีเหลือเกินโอ๊ยปีนป้อมจะบ้า คุณพิธีกรครับผมขอเปลี่ยนตัวได้ไหมผมดีจนเจ็บคอไปหมดแล้วอะ
สินค้าของเรานั้นดีขนาดไหนดีดได้ดีดดีจนฝ่ายตรงข้ามต้องยอมแพ้
คุณพิธีกร เปลี่ยนตัวแล้วไม่ไหวแล้ว
และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามแต่เนื่องด้วยพรีเซนเตอร์เราเจ็บคอหรือไม่ก็ของขาดดังนั้นเราจะเปลี่ยนตัวพรีเซนเตอร์
เปลี่ยนหน่อยก็ดีกูพากจนข้างบ้านสงสัยแล้วเนี่ย
เรามาดูผลลัพธ์ของมาคอฟฟี่ดีดได้ดีดดี24 ชาติกันได้เหรียญเงิน
โอ้โหมึงเข้าป้อมขนาดนั้นมึงได้เหรียญเงินได้ไงวะเนี่ย
ช่วงนี้สนับสนุนโดยมาคอฟฟี่ดีดได้ดีดดี24 ชาติเจ้าของทาแต่หมาดีด
เดี๋ยวเจ้าของเอากาแฟไปทามันปกติเหรอวะแล้วหมาดีดด้วยโอ้โห ของโหดดีโอ้ยดีนะนายจ๋า
ขอเชิญพบกับพรีเซนเตอร์ใหม่ของเราโวคาจากอียิปต์
โอ้ยนายจ๋า นายจ๋า
เดี๋ยวมาจากอียิปต์กูเข้าใจแต่ทำไมสำเนียงอินเดีย
โหคราวนี้เจ้าของธุรกิจเจยุ้ยลงสนามเองเลยเว้ย
เริ่มต้นเกมใหม่ที่สดใสพร้อมกับคุณภาพสินค้าของเราที่ดีเยี่ยม
โอ้ยนายจ๋า โอ้ยอะไรบตะเค ผัดกำปีใจดีอาลีโด
ไม่มีสิ่งไหนต้องกลัวไม่ว่าจะงานหนักคนเยอะสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวย
ยโอ้ ยโอ้ยตำรวจโอ้ยใครในภูมินะนายจ๋าใครในภูมินายจ๋านายจ๋าโอ้ขาดยังไหวนะ
คุณ
ผัดกะลำปีใจดีอาลีโดยโอ้นายจ๋า
มีอาการเหล่านี้หรือไม่ ไม่ว่าจะนอนมากนอนน้อยแต่ตื่นเช้ามาก็อ่อนล้าแถมง่วงเพลียอยู่ตลอดเวลาแนะนำครับสินค้าของเรานั้นดีได้
ใครในภูมินะนายจ๋า ใครในภูมิโอ้ใครในภูมินะนายจ๋าใครในภูมิ
ดีดีกินได้ตั้งแต่คน
ไปโน่น
โอ้ยสาลีกะ
อายุ 2 ขวบ
ไปโน่น
ลำปีพัดดีอาลีโดยใครใน
จนถึง3 ล้านปีก็กินได้
โยก
ภูมิใครในภูมิโอ้
โอ้ย ไปละ
ตำร
โอ้กูไปละฟิกเกอร์อยู่รอบหนึ่ง
วจพลังกะปีทละมีทละมีไปปอ
โอ้ย โอ้ยไอ้ลำขาด
มากันวันนี้หลุดเยอะจังวะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยมาคอฟฟี่ ป้อมเขาเราดีด
สารแหนไปดีดในป้อมเขาด้วย
จงศรัทธาในร่างกายของคุณ
โอ้ยใครในภูมิใครในภูมิจะปงปงจับปงปงแล้วแล้วโอ้ยตำรวจ
จงศรัทธาในจิตใจของคุณ และก็ศรัทธาสินค้า
เอ้ยป้อม
โอ้ยใครใน
ของเราเพราะสินค้าของ
กู
ภูมิโอ้ยนายจ้าใคร
เรานั้นดีมากสามารถ
เอ้ย
ในภูมิและนายจ้า
เพิ่มพลังกายพลัง
อะไรนายมึง
นายจ้า
ใจแล้วทำให้ทุกเช้า
ป้อมกู
นายจ้าใครในภูมิ
ของคุณเป็นเช้าที่สดใส
ใครในภูมิโอ้ยนายจ้าใครในภูมิ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยมาคอฟฟี่แบรนด์ของไทยดีได้ไกลยันอียิปต์
โอเคกูเชื่อแล้วมึงหยุดโฆษณาดิ
สินค้าของเราพกง่ายเอาไปไหนก็สะดวกสามารถเปิดดื่มได้ทุกที่และก็ดีดได้ทุกหน
ใครในภูมิและนายจ๋าใครในภูมิและนายจ๋าโอ๊ยตำรวจนายจ๋าตำรวจตำรวจสายตำรวจ
สินค้าของเราสามารถทานคู่ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นขนมปังในยามเช้าเป็นส้มตำในตอนบ่ายหรือแม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยวในช่วงพบเพ
โอ๊ยนายจ๋า โอ๊ยนายจ๋า โอ๊ยใครในภูมิและนายจ๋า ใครในภูมิและนายจ๋า ป้อมใครและนายจ๋าโอ๊ยสายตำรวจและนายจ๋า
ช่วงนี้สนับสนุนโดยมาคอฟฟี่สินค้าของดีขนาดก้อนขี้ก็ยังดี
เฮ้ย บอกแล้วถ้ากูตบมุกไม่ไปเลย แล้วนั่งขำมุกตัวเอง แพ้มุกตัวเองชิบหายเลย
โอ้โหมึงก็น่าเกลียดเกิน
และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจสินค้าของเราเราขอบอกไว้ก่อน
โอ้ยนายจ๋า ผัดกระปีใส่เบียร์เลยเด้อโอ้ยใครใน
เราไม่ขาย
อ้าวแล้วมึงจะมีสินค้าทำหอกเลยวะเนี่ย
ภูมิ
เพราะว่าของมันดีเกินที่เราจะขายให้ได้จริงๆ
ใครในภูมิ โอ้ย โอ้ยโอ้ยใครในภูมิโอ้ยโอ้ยไอ้ผัดกระปีใส่เบียร์เลยเด้อโอ้ยโอ้ย
ถึกทน
จริงจะจริงจริงผัดกระปีใส่เบียร์
ทนทาน ทานถึก ถึกถึก
อ้าวสรุปง่ายๆก็ถึกนั่นแหละ
เลย จ้าจริงจริง
ใช่แล้วกาแฟของเรา
จ้าจริงจริงแล้วนายจ๋า
ในป้อม
กินแล้วอึด
โอ้ยนายจ๋า
ถึก
โอ้โ
โอ้ยในป้อม
ทนพร้อม
ห
เลยนายจ๋าโอ้ยเสาไฟฟ้าอยากปีนเสาไฟฟ้าแล้วเกินนายจ๋า
สู้ในทุกสถานการณ์
ลำเบอร์โยก
โอ้ยนายจ๋า นายจ๋าโอ้ยนายจ๋าโอ้ยคุณรอดยังไงนี่นายจ๋า
เว้ย
ช่วงนี้สนับสนุนโดยมาคอฟฟี่สินค้าดีแจกฟรีพร้อมตัง2 บาท
เอาแบบนี้ก็ขาดทุนสิ
คิดซะว่าขาดทุนคือกำไร
แล้วมึงจะเอาอะไรแดก
ซื้อเถอะครับสินค้าของเราดีจริงดีเยี่ยมดีสุดๆหาที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว
อีนี่เนี่ยนายจ๋าโอ้ยดีจังเลยนายจ๋าโอ้ยตำรวจโอ้ยใครในภูมินายจ๋า
โวขาดโชว์ผลงานของผลิตภัณฑ์เดี๋ยวนี้
นายจ๋าแล้วโชว์ผลงานผลิตภัณฑ์เอาจริงเหรอเอาก็เอาว่านายจ๋า
โอ้โหกูปวดหัวเลย
และสุดท้ายทางเราก็สามารถชนะได้แบบสวยงามเพราะสินค้ามาคอฟฟี่ดีได้ดีดี24 ชาติ
จบคลิปนี้ข้างบ้านแจ้งตำรวจจับกูแน่นอนเลยกูดูทรงแล้วเนี่ย
เป็นไงบ้างคะสินค้าของเจ้บอกแล้วว่าสุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังมาบอกว่าดีดอยู่
ว่าแต่เจ้มันจะขายได้จริงเหรอมันดีได้ดีดี24 ชาติกินกระป๋องเดียวเขาก็ไม่น่าจะซื้อเพิ่มแล้วปะ
โอ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกถึงได้แจกฟรีพร้อมตัง2 บาทไง
เออว่ะแจกฟรีพร้อมตัง2 บาทแล้วก็ขาดทุนสิเอาไงทีเนี้ย
แจกนะแจกฟรีแต่แถมใบแจ้งหนี้22 ล้านจ้า
กูปวดหัวเลยกาแฟกระป๋องเดียว22 ล้าน
และสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมบอกเลยว่าคอแทบแตกนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมแต่ถ้าอยากให้มี EP ต่อไปเนี่ยรบกวนขอสักประมาณ 5,000 ไลค์นะครับผมเพราะแบบมันใช้เสียงมันแบบ เต็มที่มากจริงๆเจ็บคอไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วถ้าไม่ถึง 5,000 ไลค์อ่ะ
ก็ทำอยู่ดีถ้านึกสนุกขึ้นมาได้ <laughs> ถ้าอยากสนับสนุนจ่างูง่ายๆนะครับผมแค่กดไลค์ครับผมง่ายๆเลยแค่นั้นนะครับผมหลังจากนี้ผมขอไปพักคอพักอะไรก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้วดีไม่ดีพรุ่งนี้เช้าบ้านข้างๆอาจแจ้งตำรวจมาตรวจก็ได้ <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทั้งฝนตกฟ้าร้องแดดออกอะไรต่างๆนานานะครับผมก็ขอให้ทุกคนน่ะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับผมรักทุกคนมากไปนะครับส่วนตอนนี้ขอไปพักคอก่อนแล้วจ้า ไม่รู้ว่าคนอื่นหามุกตัวเองไหมแต่ผมหามุกตัวเองมากๆหลุดขำไปเยอะเลย <laughs> ตายแล้วฟื้นตื่นมาดีดไอ้ช็อตเนี้ยทำให้ผมหลุดยาวเลย <laughs> รักทุกคนมากๆครับผมไปพักแล้วไม่ไหว
เอาง่ายๆนะครับก็คือคิดมุกไอ้เนี่ยออกตอนอาบน้ำแล้วมันเผลอหัวเราะในห้องน้ำอ่ะแล้วเราขำคนเดียวไงก็เลยมาทำคลิปไม่รู้ว่าคนอื่นขำด้วยหรือเปล่าถ้าขำก็กดไลค์ให้หน่อยนะ